เหนือระดับด้วยนวัตกรรมและประสบการณ์ หลังคาตราช้างซีแพคโมเนีย คุณภาพที่คุณไว้วางใจ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ กลับมาพบกับแคนในรายการตามติดชีวิตดาวครับ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปตามติดดูชีวิตของคนในวงการบันเทิงมาฝากกันทางช่อง Acts Channel แห่งนี้ครับ สำหรับวันนี้ครับรายการตามติดชีวิตดาวจะพาคุณผู้ชมไปตามติดคนใกล้ตัวของผมครับ เป็นน้องสาวคนสวยจากเวทีเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปี แปด น้องเฟรมสุภัคชญาสุขใบเย็นนั่นเอง ซึ่งวันนี้ครับเจ้าตัวจะพาเราไปดูร้านขนมแสนอร่อย ซึ่งก็คือร้านวาฟเฟิลไข่สูตรฮ่องกงเท่านั้นยังไม่พอครับ เรายังตามติดไปดูคลาสเรียนด้วยทั้งร้องเพลง และก็ acting ของน้องเฟรม กิจกรรมทั้งวันจะสนุกสนานขนาดไหน ไปชมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมรายการตามติดชีวิตดาวนะคะ วันนี้ไม่ต้องสงสัยนะทำไมเฟรมแต่งตัวสบายๆอย่างนี้นะคะ วันนี้เฟรมจะพาทุกคนไปทานขนมกันค่ะ และขนมนี้นะคะ เป็นสูตรพิเศษแน่นอน เพราะว่าเป็นทำโดยพี่ชายของเฟรมเองค่ะ พี่แฟลตนะคะ แล้วก็เพื่อนของพี่แฟลตชื่อว่าพี่เอิร์ธนะคะงั้นเราไปชมกันเลยนะคะ ว่าจะมีอะไรยังไงบ้างนะคะ ไปกันเลย
จะไม่ตาย ถูกบังคับ
วาฟเฟิลไข่นะคะ คือจริงๆมันจะมีหลายชื่อเรียกแต่ว่าขอเรียกวาฟเฟิลไข่ละกัน คือจริงๆเป็นวาฟเฟิลของทางฮ่องกงนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่านำเข้ามาเนาะ แล้วก็เป็นแฟรนไชส์ด้วยนะคะ แล้วก็เหมือนกับปกติเราจะเห็นวาฟเฟิลเนี่ยเป็นลายตารางใช่ไหมแต่นี้เป็นแบบใหม่นะคะ เป็นวาฟเฟิลไข่แล้วก็เราจะใส่ไส้ลงไป อ่าอย่างเงี้ยทำยังไงเดี๋ยวไปชมกันเลยนะคะ ต้องให้พี่แฝดสาธิตให้ดูเนาะอ่ะมานี่เร็ว
สวัสดีครับ
เอ๊ นี่นะคะพี่แฝดนะคะ พี่ชายของเฟรมเอง
ไม่มีความหมายอะไรเลยกับเธอ
ก็วันนี้นะคะ เราจะมาทำวาฟเฟิลที่กินแล้วกล้ามขึ้นนะคะ
ใหญ่แน่
ใหญ่โอ้โหใหญ่มากจริงๆ
ๆอ่า
มีไส้อะไรบ้างอะไรยังไง แนะนำก่อน
ก็มีแปดไส้นะครับ ก็มีอัลมอนด์
อ่าฮะ
slice ลูกเกดสตรอเบอรี่
อือหือ
choc chip
โอ้
แฮมปูอัดไส้กรอกข้าวโพด
โอ้แล้วใส่ไส้ผสมได้ป่ะคะ
ได้ครับ
ได้นะคะนั้น
ก็ผสมกี่ไส้ก็ได้
เดี๋ยวถามก่อนอยากทานไส้อะไรคะไม่ไม่ต้องถามนะคะ ไม่ไม่ต้องตอบเดี๋ยวตอบให้อ๋ออยากทานไส้ช็อกโกแลตกับสตรอเบอรี่ใช่ไหมล่ะ ได้ค่ะจัดให้งั้นเอาไปช็อกโกแลตกับสตรอเบอรี่ผสมกัน
โอเค
รู้มาว่าใครแอบคิดถึง
อันนี้ก็ไม่ทราบเป็นใครนะ
รู้มาว่าใครที่คอยห่วง
อืมถ้าที่รู้มันคงไม่มีนะ
รู้ไหมว่าใครที่คอยห่วง
ฮะฮะฮะ
นอกจากนี้ยังจริงๆยังมีไอศครีมด้วยนะคะไอศครีมมหาชัยเนาะอันอันนี้จะตักโดยพี่เอิร์ธนะคะพี่เอิร์ธมานี่หน่อยเร็ว
อ่าใช่ อ่าเจ้าเจ้าของร้านไอศครีมนะคร
เจ้าของร้านไอศคัรีมนะคะ
บ
อยากกินไอติม
เอาใส่อะไรดีเฟรม
พี่เอิร์ธใส่ทุกไส้ได้ไหม
ใส่ได้สามอย่าง ใส่ทุกไส้ได้ครับ
เท่าไหร่
ฟรี เพื่อน้องเฟรมเลยฟรี
พี่ พี่เอิร์ธแต่เป็นว่าตัดใส่วาฟเฟิลดีกว่าปะ
ได้ครับ เป็นเป็นแบบว่าวาฟเฟิลกับไอศครีมก็ได้
อ๋อ ได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกัน
แล้วก็โรย
โรยถั่ว
ก็ใครมันจะไปรู้ล่ะ ก็ใครมันจะไปเข้าใจ ไอเรามันคงไม่รู้หรอก
เสียดายทีวีส่งกลิ่นไม่ได้
ใช่หอมมากเลย
รู้ไหมกับเธอแล้วเราไม่กล้าคิด
อันนี้คือเป็นแค่หนึ่งแบบนะคะ
ใช่ หนึ่งแบบ
คือจริงๆ
เป็นแบบลูกผสมวาฟเฟิลเป็นแบบอาจจะออกแนวแบบ ฝรั่งหน่อย แต่ว่าไอติม
<laughs> เป็นไอติมกะทิค่ะ
กะทิเป็นไทยๆก็เป็นแบบฟิวชั่น เป็นเมนูฟิวชั่นครับ
อือฮึคือจริงๆอยากเติมไส้ก็ได้นะคะไอติมใช่เติมได้ถ้ามีโปรโมชั่นอะไรพิเศษไหมคะถ้าแบบอยากมาบอกเลยมาจากรายการตามติดชีวิตดาวนะคะ
เติมได้ ก็
เพิ่มไส้ให้อ๋อ
เพิ่มไส้ให้ฟรีให้ไส้หนึ่งเลยครับ แล้วก็ถ้าซื้อสิบชิ้นขึ้นไปฟรีหนึ่งชิ้นเลย
อ่า อ๋อแล้ว
เยอะมากเหมือนเยอะ
<laughs> บอกก่อนเดินทางอะไรแบบเข้าซอยมาอะไรยังไง
ก็เดินทางถ้าเดินทางมาจากวิภาวดีนะครับ เจอมอกรุงเทพรังสิตเห็นสังเกตง่ายเลยเป็นตึกเพชรสวยๆเลย แล้วก็ ปากซอยจะมีเซเว่นอีเลฟเว่นก็เข้ามาเลยครับ ตรงเข้ามาประมาณ สี่ร้อย เมตร ร้านจะอยู่ทางขวามือเลยครับ
อืมแต่คือถ้าเดินมานะคะขอบอกว่าได้กลิ่นก็หอมแล้วนะคะ
ใช่จอดสักสามร้อยเมตรก็ได้ครับ แล้วก็เดินมาจะได้กลิ่นตั้งแต่ร้อยเมตรแล้วครับ
อ่าเดินมาถึงปุ๊บหิวปั๊บพอดี
หิวปั๊บเลย
ขอชิมก่อนนะ เราต้องกินพร้อมวัฟเฟิลอย่างนี้
อืมอร่อยมาก
ยังพี่
ยัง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  อืม
อือหือ
น้ำตาไหล ขาดขาดขาดน้ำตา
น้ำตาไหล
น้ำหยดกัน
น้ำตา อร่อย ไม่คือจริงๆหลายคนอาจจะคิดว่าปกติจะทานคู่กับไอศกรีมของแบบเอ่อวานิลาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ แต่ว่าเป็นไอติมกะทิก็อร่อยนะคะอยากให้ทุกคนลองมาดูนะคะ
แต่ว่า มันเข้ากันได้แบบไม่น่าเชื่อครับ
เป็นสูตรพิเศษจริงๆ จริงๆเนี่ยก็เปิดมาได้ไม่นานนะคะเปิดมาเท่าไหร่นะพี่แบบ
ประมาณ สี่สัปดาห์ครับประมาณเดือนหนึ่งได้แล้วก็คือว่าพอดีผมเพิ่งเรียนจบ
เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งละ
ก็คือว่า ส่วนตัวเป็นคนชอบแบบทำขนมอะไรอย่างนี้อยู่แล้วครับ อาจจะดูขัดขัดกับ ลุคหน่อยแต่ว่าเป็นคนชอบทำอยู่แล้วก็เลยแบบ แบบหาเวลาว่างให้มันเป็นประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยลองทำไปก่อน
อื
ครับ
ม
ก็อยากให้ทุกคนมาลองชิมดูโคตรอร่อยโคตรอร่อย
อ่า อ่า ตอนนี้นะคะ เฟรมจะลองทำดูนะคะ ขอให้ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจและสวดมนต์เพื่อเฟรมด้วยนะคะ ถึงเวลามันแล้วค่ะ
ตอนนี้ห้ามพลาดปิดแล้วหมุนซ้าย
หนึ่งสองสามซ้ายเหรอนี่เหรอ
โอเค ซ้ายซ้าย ปึ๊บ ห้าปิดเวลา
ปิดเวลา
ปิดไว้ที่เลขห้า
โอ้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 ยน่ากลัวจังเลย ฉันต้องกลัวฉันต้องกลัวหรือเปล่า คิดทิ้งกันไป
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว นี่รอลุ้นผลงานตัวเองใช่ไหม มากค่ะ แต่ทุกมันจะสวยงามมาก ห้าสี่สามสอง action ทัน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 
แล้วเราก็เอาไม้จิ้ม
เฮ้ยทำไมมันไม่เป็นลูกอ่ะ
จิ้มเข้าไปอันนี้มันอีกด้านหนึ่ง
อ๋ออีกด้านหนึ่ง
นี่แล้วก็จิ้มเข้าไป
จิ้มเข้าไปแล้วแล้ว
ปึ๊บดึงออกมาแล้วก็มาตาก
ดึงออกมา ดึง ดึงแล้วนะ
มาแล้วก็มาตากไว้ใช่
ว้าวทุกคนคะ มันอร่อยมากจริงๆค่ะยังไม่ได้กิน แล้ววันนี้นะคะเราได้ทานขนมกันไปแล้วนะคะเราต้องไปใช้พลังงานกันนะคะเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่คลาส acting นะคะไปดูว่าเฟรมทำอะไรบ้างนะคะแล้วก็ใครที่จะได้แบบว่ามาเหมือนกับมาซ้อมคู่กับเฟรมอะไรอย่างนี้นะคะไปติดตามกันเลยนะคะในคลาส acting ค่ะ She ain't real. She ain't gonna love you like I will. She is a stranger. ก่อนที่เฟรมจะไปเข้าคลาส acting นะคะเฟรมแวะมาเรียนคลาสเอ่อเป็นเหมือน Glee Club นะคะเป็นคลาสสอนประสานเสียงก่อนนะคะที่ จี อาร์ วี เอส ชั้นสี่แกรมมี่นะคะคลาสเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
โดเรมีพร้อมไป Good โอเคอ่ะสลับกันนะครับ um, this half minor อันนี้ major โอเค โดเรมีฟาโซลาทีโดทีลาโซฟามีเรโดลาทีโดเรมี Ready and go. เป็น major อ่ะสลับเมื่อกี้นี่นี่ major ใช่ไหมโอเคเป็นเป็น minor อย่างนี้นะ โดเรมีฟาโซลาทีโดนะพร้อม And go.
Good job. โอเคนี่ blend กันนะซ้อมไป
น้องของคนนี้ที่เขาร้องตรงโน้ตอ่ะ
ใช่ใช่
She ain't real. She ain't gonna be able to love you like I will. She is a stranger.
ของของเฟรมไปอยู่ alto เพราะฉะนั้นเฟรมจะร้องร้องเมเมโลดี้แล้วก็ของโซปราโนสามสาวจะเป็น
Where you from?
โอเคอ่ะ one two three go.
She, she ain't real. She ain't gonna ever love you like I will. She is a stranger. You and I have history, oh, don't you remember? Sure, she got it all. But baby, is that really what you want?
One two three.
Bless your soul, you got your head in the clouds. She made a fool out of you, and now she's bringing you down.
โอเค
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเจ๊ให้
เล่นแล้ว
Alright alto จะเป็น
Bless your soul, you got your head in the clouds. Bless your soul, you got your head in the clouds. She made a fool out of you.
Made a fool out of you, and boy, she's bringing
You down.
Okay. ของ soprano ก็ bringing you down, she's got your heart but she's cold to the core, and then the guys.
Uh, and boy, you uh, and boy, she's bringing you down. She made your heart melt, but you cold to the core. Heart, heart melt, but you cold to the core. Okay, let's do Bless Your Soul. One, two, three, go.
Bless your soul, you got your head in your cloud. She made a fool out of you, and what she's bringing you down. She made your heart melt, but you cold to the core.
ได้เห็นบรรยากาศในการเรียนร้องเพลงประสานเสียงของเฟรมกันไปแล้วบอกได้เลยค่ะ ว่าสนุกจริง ๆ ค่ะ และในช่วงหน้าตามติดไปดูการเรียน acting ของเฟรมกันต่อจะเป็นยังไงห้ามพลาดนะคะ กลับมาอยู่กับช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ และตอนนี้เฟรมก็พร้อมแล้วกับการเรียน acting กับคุณครูเอค่ะ โจทย์ที่ครูเอจะให้เรียนและแสดงในวันนี้จะเป็นอะไรตามไปดูกันเลยค่ะ
เดี๋ยวก็ เริ่มทยอยทยอยกันไป นะครับ เริ่ม casting เริ่ม audition นู่นนี่กันแล้วนะครับ แล้วก็ เริ่ม ได้มีโอกาสไปลงสนามจริง ๆ กันแล้วสำหรับคนที่ยังไม่ได้ก็ น่าจะเป็นแรงกระตุ้น แต่เราไม่อยากให้แบบโอ๊ยท้อจังเลยอะไรเงี้ยนะครับ ว่าโอ้ cast cast ก็ไม่ได้หรือว่ายังไม่ได้ยังไม่พร้อมพอที่จะไป cast เลยนะครับฉะนั้นก็คือให้มันเป็นแบบ แรงกระตุ้นให้เราแบบ active ตัวเองขึ้นนะครับ หรือว่า เกิดสภาวะอะไรตอนนั้นเราจะได้ไหวตัวทันว่าอ๋ออย่างนี้นี่เองมันทำให้เราพลาดทำอะไร ทีละอย่างเล่นซีนนี้ คิดถึงซีนนี้โดยคิดถึงไม่ใช่ว่าเล่นเป็นซีน อ๋อซีนนี้เป็นผลมาจากอะไร อ๋อเป็นผลมาจากซีนที่แล้ว แล้วกำลังจะไปไหน จดจำไว้เพราะว่าเป็นส่วนของนักแสดงที่ต้องทำความเข้าใจ นะครับพี่อยากได้กลุ่มนี้เซตนี้นะครับเป็นดราม่า
ดราม่ามันก็คือทะเลาะก็ได้เอา เอาให้แรง
สี่ห้าหก
เจ็ดแปดเก้า
สิบสิบเอ็ดสิบสอง
สิบสามสิบสี่สิบห้า
สิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
สิบเก้ายี่สิบ
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก
เจ็ดแปด
ยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสาม
สามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปด
สามเก้าสี่สิบ สี่เอ็ดสี่สอง
สี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบ
ห้าเอ็ดห้าสองห้าสาม
ห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้า
หกสิบ
หกเอ็ด
เฮ้ย
หกสอง
หกสามหกสี่
หกห้าหกหกหกเจ็ดหกแปด หกเก้าเจ็ดสิบเจ็ดเอ็ด
แอบใส่กันอย่างเดียวเลย เออแล้วก็ เฟรม overacting
นี่ใช่ไหม
ไม่จริงอ่ะ ผมพี่คิดว่า น้องคนเล็กครับ เหมือนเราเป็น พี่คนโตป่ะ
ไม่ผมรู้สึกว่าอยากจะเล่นให้มันใหญ่
อ๋อไม่ได้ครับมันต้องมี
inner ต้องใหญ่ตาม
ใหญ่ต้องมีเหตุผลไม่ใช่ว่าอ๋อดราม่ามันต้องใหญ่แล้วขยายพวกนี้มันกลายเป็นตลก
หลังจากครูเอให้คำแนะนำกับกลุ่มเฟรมแล้วนะคะ คราวนี้มาดูกันค่ะ ว่าทั้ง สาม คนจะแสดงได้เข้าถึงอารมณ์มากขนาดไหนตามมาเลยค่ะ
แต่ถ้าพรุ่งนี้พ่อกับแม่ไม่ตื่นขึ้นมาฉันจะโทษแกว่าแกฆ่าพ่อแม่ เกิดมาเป็นลูกพ่อแม่ได้มึงไม่รักพ่อแม่เนี่ย
ยังไงเรื่องนี้ยังไม่ผิด ฉันไม่ได้บอกให้เขาไปตามหาฉัน
ไม่ผิดเหรอ ไม่ผิดได้ยังไงอะ
อย่าทะเลาะกัน แต่ไม่รู้ว่าอย่างนี้อ่ะไม่ใช่เหรอ
พี่จะมาโทษว่าฉันผิดได้ไงอ่ะ
อย่างน้อยแกก็ควรรู้สึกผิดบ้าง แกไม่คิดว่าแกเป็นต้นเหตุทำให้พ่อแม่เป็นอย่างเงี้ย
ฉันไม่ไป พี่สองคนไปหาพ่อแม่เองแล้วกัน ไปเลย
จบไปแล้วนะคะสำหรับ คลาส acting นะคะ นี่ก็จะเป็นกิจวัตรประจำวันของเฟรมนะคะ ทุกๆอาทิตย์ที่วันอาทิตย์เนี่ยก็ต้องไปเรียนอย่างนี้นะคะ แล้วก็จริงๆจะมีเรียน acting ต่อด้วยนะคะ ตอนช่วงกลางคืน ก็อย่างคลาสเอ่อคลาสร้องเพลงนะคะ เหมือนกับว่าบางคนอาจจะถามว่าร้องหลายคนแล้วจะได้อะไรหรือเปล่านะคะ คืออย่างแรกเลยเราได้ เราได้ทำในสิ่งที่เรารักใช่ไหมคะแล้วเหมือนกับว่าหูเราก็ดีขึ้น แล้วเราก็เหมือนกับได้ไปคุยได้ไปแลกเปลี่ยนกับคนที่เขา มีใจที่เขารักอะไรเหมือนเราอะค่ะ แล้วก็ ที่สำคัญที่สุดนะคะ คือเราได้พัฒนาตัวเองขึ้นไปอะค่ะ แล้วแบบวันหนึ่งที่ว่า วิมันดีขึ้นแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็จะมีความรู้สึกว่าอยากให้มันดีอีก อยากให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆอะค่ะ มันก็เลยแบบ มันก็เลยเป็นความสุขของการที่เฟรมได้มาเข้าคลาสอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็คลาส acting เนี่ย อย่างวันนี้เนี่ยก็ได้เรียนรู้แล้วว่าอุ้ยดราม่าเรายังมีปัญหาอยู่ เรายังอาจจะยังเล่นไม่ได้หรือว่ายังไม่เชื่ออย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เอาไปพัฒนาอะไรเงี้ยต่อไปเรื่อยๆค่ะ ทุกคนอาจจะคิดว่าอุ้ยได้เป็นเดอะสตาร์แล้ว ไม่ต้องพัฒนาไม่ต้องเรียนไม่ต้องอะไรแล้วนะคะ แต่จริงๆเนี่ยอยากให้ดูว่าพวกเราเนี่ยพัฒนาตลอดนะคะ เฟรมเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่พยายามนะคะ ที่จะเข้าคลาสแล้วก็มาเรียนตลอดนะคะ ก็ยังไงเนี่ยอยากให้ทุกคนช่วยติดตามด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะก็เป็นว่ามีผลงานเรื่องคู่กรรมนะคะ ก็ตอนนี้กำลังดุเดือดเลยนะคะ อย่าลืมติดตามชมนะคะ ทุกวันจันทร์อังคารเวลาสองทุ่มสิบนาทีนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยต้องขอบคุณรายการตามติดชีวิตดาวมากๆนะคะ ที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่โอ้โหก้าวเข้าบ้านมาเลยนะคะก้าวเข้าบ้านเดอะสตาร์มานะคะ จนทุกวันนี้เนี่ยก็ยังติดตามกันอยู่นะคะ แล้วก็ ขอขอบคุณเพื่อนๆทางบ้านทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่นะคะ ที่ให้โอกาสได้เราได้พัฒนาแล้วก็เรียนรู้อย่างนี้นะคะ ยังไงก็ติดตามเฟรมด้วยนะคะ แล้วก็ฝากร้านของพี่ชายเฟรมด้วยนะคะ ร้านวาฟเฟิลของพี่แฟนนะคะ แล้วเจอกันค่ะ
สนุกสนานจริงๆครับกับกิจกรรมที่น้องเฟรมพาเราไปตามติดกัน และที่พิเศษสุดๆเลยครับก็คือการลงมือทำวาฟเฟิลไข่สูตรฮ่องกงเป็นครั้งแรกแหมเห็นอย่างนี้พี่แคนก็เริ่มหิวแล้วล่ะครับ ถ้าเกิดวันไหนน้องเฟรมผ่านมาแถวนี้ก็อย่าลืมหิ้วมาฝากสักชิ้น สองชิ้นนะครับ และที่สำคัญเลยครับ ตอนนี้กำลังเข้มข้นมากๆกับละครเรื่องคู่กรรม ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับน้องเฟรม และก็เป็นกำลังใจให้แคนด้วยนะครับ เอาละครับวันนี้รายการตามติดชีวิตดาวหมดเวลาแล้วครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามข้อมูลข่าวสาร หรือว่าร่วมสนุกกับกิจกรรมของรายการของเราได้ เพียงแค่เข้าไปที่ Facebook ครับ และ search คำว่าตามติดชีวิตดาว เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็จะสามารถเข้ามาที่เพจของเราได้แล้ว แล้วกลับมาพบกับแคนได้ใหม่ครับ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา ห้าโมงถึงห้าโมงครึ่งรวมถึงออกอากาศซ้ำตอนเช้าเลยครับหกโมงครึ่งถึงเจ็ดโมงเช้าสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ
Good.